เจริญพรในตอนอย่าเพิ่งตาย
ครับ
ต้องบอกว่าสังคมช่วงนี้น่าสงสารมาก
อืม
แทนที่ตายด้วยเชื้อไวรัสไม่พอ ต้องตายด้วยเชื้อแห่งการเห็นผิดซะด้วย
ครับ
ครับ ซึ่งมันไม่น่ากระทำเลย ไม่ ไม่น่าที่จะไปเชื่อในสิ่งที่ตัวเองคิด แต่ควรเชื่อในสิ่งที่เป็นจริง เห็นสังคมข่าวสารเนี่ย ออกมาทุกวัน โดดน้ำตายบ้าง โดดตึกตายบ้าง แขวนคอตายบ้าง ไม่รู้ตายไปทำไม ยังไงก็ต้องตายอยู่แล้ว ไม่ตายด้วยเชื้อโรคในครั้งนี้ ก็ต้องตายด้วยเวลาที่กลืนกิน ชีวิตเราอยู่ตลอดต่อเนื่อง หรือก็ต้องตายด้วยคู่กรรมคู่เวรก็มี ยังไงเราก็ต้องตาย โลกใบนี้มันมีแต่สิ่งสวยงามนะเราก็ดูโลกใบนี้ให้จบให้สิ้น เทวดายังอยากจะลงมาชื่นชม ขนาดนรกทั้งหลายเนี่ย ก็ยังอยากจะผุดดำผุดดำว่ายเนี่ย ขึ้นมาอยู่บนโลกใบนี้ เขาอยากจะมาสั่งสมความดี
อืม
เขาจะไม่ได้กลับไปสู่นรกอีกครั้ง สวรรค์ก็เหมือนกัน เขาก็ใช้บุญอยู่ทุกวัน ใช้บุญอยู่ทุกอนุวินาที เขาก็อยากจะลงมาสร้างบุญสร้างบารมีอย่างพวกเราเนี่ย ดังนั้นชีวิตนี้เนี่ยเป็นชีวิตที่คุ้มค่า เป็นชีวิตที่หาได้ยากจากเมืองทั้งสองเมืองคือเมืองสวรรค์และเมืองนรก
ครับ
ซึ่งเขาไม่สามารถที่จะทำเช่นเราได้ เนื้อนาบุญที่ประเสริฐ ไม่ได้อยู่บนสวรรค์ ไม่ได้อยู่ในนรก แต่อยู่บนโลกใบนี้ สิ่งที่ดีๆก็อยู่บนโลกใบนี้ หยิบจับได้อยู่ที่นี่ ดังนั้นอย่าเพิ่งตาย
ก็ต้องบอกว่าให้เราเห็นคุณค่าของชีวิตนะครับ
ครับ
ว่าชีวิตของเราเนี่ยเกิดขึ้นมามันเป็นการยาก
อืม
และเมื่อเกิดมาแล้วเนี่ยได้เจอกับพระพุทธศาสนาก็ยาก ถือว่าเรานี่โชคดีที่ได้เกิดมาแล้ว แล้วก็ได้มาพบพระพุทธศาสนาด้วย
อืม
อ่า นี่ก็คือต้องเห็นคุณค่าตรงนี้ว่าเราเป็นผู้ที่โชคดีแล้ว ก็ไม่ควรที่จะไปตัดรอนชีวิตของตัวเอง
ครับ ซึ่งทั้งที่เราเป็นชาวพุทธเองเนี่ย เราก็น่าจะเห็นความสำคัญ แม้ตั้งพุทธองค์ท่านยังสอนว่า ความประมาทเป็นหนทางสู่ความตายแน่นอน เพราะฉะนั้นนะ ต้องบอกว่าพระพุทธองค์ตรัสว่า ความประมาทเป็นหนทางสู่ความตาย แต่ความไม่ประมาทเป็นหนทางสู่ความไม่ตาย ความไม่ตายในที่นี้คือ เราจะไม่ตายจากสิ่งดีๆที่เราเป็นที่เราจะได้รับ เราจะไม่ตายจากสิ่งดีๆที่มีอยู่รอบตัวเรา ซึ่งเรายังไม่มีโอกาสที่จะสามารถเก็บสะสม ให้มาอยู่ในตัวเราได้ชื่นชมได้มีความสุขได้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องความตายนี่มันต้องบอกว่าไว้สุดท้ายของชีวิตเถอะครับใช่ไหมหลวงพี่
ครับเพราะว่าถ้าเราฆ่าตัวตายตอนนี้ผลที่ได้รับก็คือวิบากกรรมครับ
ใช่ครับ
เพราะว่ากรรมตัวนี้ก็จะพาให้เราตกนรก
อืม มันเป็นยังไงหลวงพี่นี่
ได้รับ โทษทัณฑ์ทรมานที่แสนสาหัส
ครับ
แล้วเราจะกลับมาเกิดอีกครั้งก็เป็นการยากเพราะขนาดที่ว่าเกิดมาแล้วเนี่ยคุณยังฆ่าตัวตายเลย
อืม ครับ
เขาจะปล่อยให้มาเกิดอีกครั้งก็เป็นการยาก
ครับ
หรือเกิดออกมาแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาฆ่าตัวตายแบบนี้
อืม
เป็นภพเป็นชาติไป
ครับ
เพราะว่าเราได้สั่งสมมันมาเองนะครับ
ครับ
ก็อย่างที่เขาบอกว่าสี่คนหามสามคนแห่
ครับ
หนึ่งคนนั่งแคร่สองคนพาไป
ครับ ครับ
นะสิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือสองคนนี้แหละ
ครับ
อ่าสองคนนี้น่ากลัวอย่างไรก็คือบุญกับบาปนั่นเอง
ใช่ เพราะเขาเป็นคนพาไป
ใช่ ก็คือว่าถ้าหากว่าเราเนี่ยยังไม่ได้ทันได้สั่งสมบุญให้เต็มที่ในช่วงนี้เนี่ย
อืม
เรามาตัดรอนชีวิตเพราะวิกฤตโควิด
ครับ
สุดท้ายแล้วคนที่พาเราไปก็คือบาปนั่นเอง
อืม
พาเราไปตกนรก
ครับ
แต่ถ้าเราสั่งสมบุญในช่วงที่ว่าวิกฤตโควิด แล้วเราตายด้วยวิกฤตโควิด หรือตายด้วยอายุขัยของเรา
ครับผม ใช่
สิ่งที่พาไปก็คือบุญนั่นเอง จะดีกว่าบาปมากๆเลย เพราะว่าเขาพาไปสู่โลกสวรรค์นั่นเอง
ใช่ เพราะฉะนั้นแล้วนะ ต้องเห็นคุณค่าของชีวิต แม้กระทั่งเราเผลอพลาดทำผิดๆไปอย่างนั้น
ครับ
ซึ่งมันเป็นเรื่องที่เหมือนเพลงเพลงหนึ่งอะ มันเป็นเรื่องที่มาร้องกองแกงมาก
ครับ
มันไม่ใช่เรื่องที่เกิดคุณเกิดประโยชน์อะไรเลย
อา
มีแต่โทษ มีแต่เสีย ซึ่งมันมีแต่เสีย
ครับ
ต้องบอกว่ามีแต่เสี่ยงเสีย ทำไมเราไม่เสี่ยงได้บ้างล่ะ
อืม
ถึงจะอยู่ในวิกฤต แต่ก็เราทำวิกฤตให้เป็นโอกาสได้ไหมหลวงพี่
ครับได้ครับ ก็คือช่วงนี้เราอย่าไปลองผิดนะ
นะ
เพราะลองผิดยังไงก็ผิด
อืม ครับ
ให้เราลองถูกกันดีกว่า
อืม เพราะว่าชีวิตเราเกิดมาครั้งเกิดเพราะชีวิตเราเกิดมาคนเดียวก็ตายคนเดียว ไม่มีใครอยากจะตายพร้อมกับคุณในตอนนั้น
ครับ
หายากเหลือเกิน คุณตายตายด้วยสิ
<chuckles>
ไม่มี เมื่อบอกว่าคุณกิน
กินด้วยสิ
ฉันกินด้วยสิ อ่า อันนี้มีแต่ถ้าตายไม่มีเพราะว่าทุกคนก็อยากจะอยู่ดื่มกินอยู่ชื่นชมโลกใบนี้
<chuckles> อืม
ที่มันมีสิ่งที่มหัศจรรย์อยู่มากมาย ถ้าเรายังไม่พบความสุขในชีวิต ถ้าเรายังไม่รู้ว่าชีวิตเราเกิดมาทำไม ก็อย่าเพิ่งตายเลย เพราะฉะนั้นรายการนี้ก็เลยชื่อว่าอย่าเพิ่งตาย เจริญพร